ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับ ถามถามมาเลยก็ได้ครับ
ถามเลยบ่ครับ
แหม่ถามเลยถามเลย เออถาม ถามเรื่องเรื่องสมัครไหมล่ะเรื่องเรื่องสมัครตั้งแต่ต้นวะ ถาม ถามเรื่องเตรียมเอกสารไหมล่ะ
เขาเปิดวันไหนครับ วันสมัคร
อันนี้ยังไม่ทราบประมาณอีกสองสามเดือน ประมาณนั้น มันตอน
แล้ว นายสิบตำรวจปราบปรามกับนครบาลแตกต่างกันตรงไหนครับ
อ๋อ พี่น้องชอบแต่แต่พี่แนะนำให้อยู่ลงลงแถวบ้านเด้อ อ่า อ่ะบชนอันบชนอันมันมันบชนนี่คือกรุงกรุงเทพเด้
ครับ
คือเออคือมันได้มันมันได้ไปกรุงเทพตชดคือคือได้ลงใต้ อันนี้มันภูธร
ภูธร
ใช่ครับ คือ
ถ้า
อืม
ทดสอบข้อเขียนผ่านเกณฑ์ จะต้องทำอะไรต่อครับ
เพราะว่า ทำ ที่แรกนะที่แรกเขาจะให้ เขาจะให้มากรอกประวัติก่อนดิ กรอกประวัติประวัติว่า เราทำอะไรมาคือทำอาชีพอะไรมาแล้วชื่ออะไรพ่อแม่แล้วก็คนค้ำต้องหาต้องหาคนค้ำด้วยนะ เอาเอาครูครูครูในโรงเรียนบ้านผำที่รู้จักก็ได้
ต้องรับราชการใช่ไหมครับ คนค้ำ
ใช่ใช่ใช่ เอาตั้งแต่ชำนาญการขึ้นไป เดี๋ยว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  ถามแกถามอันนี้จะจะรู้
อืมครับผม
แล้วก็ คราวนี้มาสอบวิ่งกับว่ายน้ำเนาะ
ครับ
สอบวิ่งกับว่ายน้ำก็ได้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 ลองเทสเลยอ่ะ
มีบ้างอยู่ครับ วิ่ง มีบ้างครับ แต่ว่าว่ายน้ำยังครับ
ว่ายน้ำลองลองลองไปว่ายว่ายก่อนพี่พี่ห่วงห่วงว่ายน้ำเพราะว่าวิ่งวิ่งไม่เท่าไหร่ ว่ายน้ำมันมันมันจะมันมันจะมีตะคริวมีอะไรนะลองลองไปว่ายแบบว่า ครับเพราะว่ามันมันมีปัญหาบางครั้งบางคนสำลักน้ำเนี่ย พี่เคยสำลักน้ำตอนพี่ไปสอบ
อืม
อ่าพี่พี่แนะนำว่า ให้ไปไปไปว่ายไปว่ายไว้ ว่ายไว้ วิ่งวิ่งก็วิ่งวิ่งประมาณสี่ห้ารอบสนามก็ได้ประมาณสามโลสี่โล พี่แนะนำ
แล้วเกณฑ์เทสร่างกายมีอะไรบ้างครับ
มี วิ่งวิ่งหนึ่งพันเมตร ว่ายน้ำยี่สิบห้าเมตรกับ วิ่งเก็บของ ไปกับสิบห้าเมตรกับ กระโดดไกล กับวิ่งวิ่งทาง วิ่งสั้นห้าสิบเมตรสามสามฐาน สามฐาน
ไม่มีดึงข้อใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ครับแต่แต่ว่าแล้วแต่ปีนะ แต่ว่าส่วนมากส่วนมากส่วนมากจะส่วนมากจะไม่มี
แล้วถ้าเรามีชื่อติดนักเรียนนายสิบแล้วสิ่งต่อไปจะทำคืออะไรครับ
แต่แต่แต่เดี๋ยวอย่าพึ่งนะคือต่อไปเรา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 เทสร่างกายแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เราเราเราต้องไปตรวจตรวจกลับมาเราต้องมาตรวจร่างกายก่อนดิ เจาะเลือดตรวจร่างกาย ด้วย กับทำว่าเราเราผ่านสุขภาพจิตไหม เราเราต้อง เราต้องดูว่าผ่านสุขภาพจิตไหม
อืม
แต่แต่แต่ว่าตอบตอบมันง่ายอยู่ตอบตอบตามปกตินั่นแหละเราเห็นแบบไหนเราก็ตอบแบบนั้น แล้วก็ตรวจร่างกายตรวจฟันตรวจอะไร ฟันฟันห้ามห้ามมีมีมี มีหลอเกินห้าซี่นะ
อืมครับผม
อืมถ้าอันนี้เขาไปอุดไว้ถ้ามี ถ้ามีก็ไปอุดไว้แล้วก็ ผ่านแล้วก็จะมีสอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์ สอบสัมภาษณ์ก็ก็ก็อยู่ในคอร์สอยู่ในคอร์ส
เงินเนี่ยมันเงินโอนให้แม่ได้ไหมแม่จะเอาตังค์สดให้
เดี๋ยวผมบอกกับน้องไว้ครับ
อ่ะ เก็บตังค์ไว้เลยพันสอง
ครับ
แต่เต้ค่อยโอนให้แม่
ได้ครับเดี๋ยวผมถ่าย
พันสองนะคะลูก
ครับ แล้วแล้วก็ แล้วก็มันมันจะมีมอบตัว มีมอบตัวนะให้ผู้ปกครองมา
มอบตัว เรา
ครับ
มอบตัวนี่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ใช้ใช้ใช้นะประมาณ แล้วแต่ภาคนะครับประมาณเตรียมไว้เลยประมาณ สี่หมื่นก็ได้ สี่หมื่น ประมาณนั้นบอกบอกแม่บอกพ่อไว้ ประมาณนี้ แต่แต่ว่าถ้าจบมามันก็โอเคอยู่ โอเค เพราะเพราะว่าสี่หมื่นนี่มันมันมันรู้มันให้เครื่องแบบให้อะไรเรามาด้วยไง ได้เสื้อได้อะไรมา จะจะถามอะไรอีกไหมครับ
อ่า